โหยิ่งกว่าตื่นเต้นอีกฮะคือก่อนหน้านี้คือผม run benefit ไปก็คือเจอแฟนคลับไปเป็นส่วนหนึ่งครับผม มือไม้สั่น แฟนคลับเห็นได้ชัดถามผมว่า หยุดมือสั่นได้แล้ว <laughs> คือมันตื่นเต้นมากสำหรับเราคือด้วยความที่มันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราคิดว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะเหมือนแบบว่าเราต้องโฮเวทีคนเดียวเงี้ยทุกความรู้สึกทุกความกดดันมันก็แบบมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวเงี้ยมันก็ทำให้เราตื่นเต้นครับผม
อ่ะอย่างการฝึกซ้อมคะเป็นยังไงคะ
การฝึกซ้อมตอนนี้ถ้าถามว่าเต็มร้อยไหมผมก็ให้เต็มร้อยครับผมเพราะว่าเราก็ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วตอนนี้อยู่แค่ความมั่นใจแล้วครับผมแล้วก็ความที่จะกล้าแสดงความรู้สึกที่จะโชว์ออกไปมากกว่า
หนักหน่วงแค่ไหน
ยังกังวลอะไรอีกไหมคะถึงวันงานแล้ว
ตอนนี้แหละฮะ มันไม่ใช่คำว่ากังวลเนี่ยมันเป็นคำว่าแบบตื่นเต้นมันเป็นคำว่าตื่นเต้นมากกว่ากังวลนะผมรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
คือมันเลยความกังวลเพราะเราซ้อมไว้ตั้งเยอะมันมีแต่ว่าพอมาเจองานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมากกว่า
อืมความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์คะตี
ตอนนี้นะครับผมก็ ให้100เลยแล้วกัน
อืม
ตอนแรก คือตื่นเต้นก็อยากจะตัดไปสัก90แต่มีคนบอกว่าคือเวลาเราขึ้นเวทีถ้าไม่มีความตื่นเต้นแสดงว่าแบบมันไม่ได้มันต้องมีความตื่นเต้นเป็นปกติอยู่แล้วผมก็เลยเอาตรงนั้นมาใช้เลย
อืม อืม
อย่างเพลงค่ะเห็นว่าเป็นเพลงยุค 90 อะไรยังไงคะ
ใช่ครับ คือด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบ เพลง 90 อยู่แล้วเพลงแบบธีมงาน 90 เงี้ยผมก็เลยคุยกับพี่ปาร์ตี้พี่ผู้จัดการผมว่าพี่ปาร์ตี้ผมอยากได้ธีมงานแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย เราก็ได้คิดค้นเพลงออกมาที่มันเหมาะกับงานโชว์ของเรา งานชื่อว่าเปรม The Journey ก็คือใช้เพลงมาเล่าในการเดินทางเลย
อืม
ครับ
คือรับรองว่าในงานนี้จะได้เห็นเส้นทางเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน่นี้
ใช ใช่ครับผมคือผมอยากมาขยายความตรงที่ว่า คือผมไม่ใช่อยู่ๆมาอยู่จุดนี้เลยก็คือผมแบบ
อืม
มีทั้งแบบไปทำนู่นทำนี่ล้มมาก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อย่างเงี้ยครับผม
อืมแสดงว่าก่อนจะมาเป็นเปรมทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างยากพอสมควร
สำหรับผมมันค่อนข้างที่จะยากครับผม
อืมค่ะนอกจากเพลงที่เราเตรียมขนมาให้แฟนๆแล้วเรามีอะไรพิเศษอีกไหมคะลูก
จริงๆก็มีโชว์เซอร์ไพรส์หลายโชว์เลยครับผมอย่างเช่นอย่างที่บอกไปแขกรับเชิญคือตอนแรกพี่นักข่าวถามว่าผมไม่อยาก
อืม
spoil จนตอนนี้ <laughs> ทุกคนรู้หมดแล้วว่าคือใคร
เห็นตอนนั้นบอกว่าเตี้ยกว่าตัวเองไม่ใช่เหรอ
เตี้ยกว่า
วันนั้นบอกพี่ว่าเตี้ยกว่า
อืม
เตี้ยกว่าผม
อืม
ก็จริงๆก็เตี้ยกว่าจริงๆนะคือตอนนี้
อ้าวใส่ส้นสูงไม่เตี้ยกว่าได้ไง
อยากให้ดูกล้องซูมมา <laughs> หามากผมเลยว่า
เออเออเออ
ส้นแบบสูงเท่าตึกครับผม
เอออย่างในส่วนของ
จริงๆมีส่วนครับผมมีส่วนฮะคือเราก็ส่ง
costume เองอะไรเองเรามีส่วน ในการช่วยเลือกอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
reference เลยว่าเราอยากได้ชุดประมาณนี้นี่เป็นชุดประมาณที่แบบเราชอบมันเป็น taste ของเราเราก็เสนอไปแล้วมันพอดีมันเข้าธีมงานสมัยก่อนด้วยธีมงาน
อืม
80 90 ครับผม
อืม
เห็นว่ากังวลในเรื่องการเต้นด้วย
ใช่เอาจริงมันก็พอสมควรนะผมจากคือผมเป็นคนที่ เต้นไม่ค่อยได้ไม่มีพื้นฐานไม่มี skill การเต้นมาก่อนเงี้ยมันก็จะกังวลเป็นธรรมดาครับผม
อืมแต่วันนี้ก็คือได้เห็นเปรมเต้นแน่นอน
เต็มที่ครับผมวันนี้
อืม
อ่ะคือเต้นกันให้รองเท้าหลุดอะไรกันไปข้างเลย
ครับ ก็คือตอนเช้า run โชว์ run ก็คือรองเท้าส้นเปิดไปแล้วหนึ่งครับผม
เออเออ
เห็นบรรยากาศข้างนอกบ้างยังคะมีไปแอบดูแฟนๆบ้างยัง
โอ้ผมมาถึงนี่ตั้งแต่6 โมงก็
อืม
ได้ดูแค่บูธด้านหน้าครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
แต่ข้างนอกนี่คือแน่นเลยนะ
จริงเหรอฮะ
แบงค์
ออกแบงค์แน่นนะ
ยังไงคะนิดนึงนิดนึง
เออเออ
เออช่อใหญ่มากเลย
เออ คือเขาก็อาจจะ ส่งแบบ ตัวแทนแสดงความยินดีมาในรูปแบบแบบเป็นแบงก์ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนครับผม
ส่วนตัวได้แบบว่ามีโอกาสได้เสพ feedback หรือยังบ้างคะได้
มีเข้าไปอ่านใน Twitter บ้างแล้วครับผมแต่ว่าก็นิดหน่อยฮะเพราะว่าเราไม่ก่อนหน้านี้ก็คือไป run ทุกอย่างหมดเลย
อืมไม่กดดันเพิ่มขึ้นเนาะพออ่าน feedback แล้ว
เออเออคือผมอะพยายามจะไม่เข้าไปอ่าน
อืม <chuckles>
จะได้แบบเอออยู่มาคือโชว์เลยจบเลย
อืม
จะได้แบบอยู่สมาธิอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะวันเกิดปีนี้ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อย่างคอน
นี่แหละฮะ งานแฟนมีตครั้งนี้แหละครับผมจริงๆแล้วผมเกิดวันที่8มีนาแต่ว่าด้วยสถานการณ์แล้วก็เนื่องด้วยวันเวลาสถานที่ที่เหมาะสมก็คือเราก็เลยเลื่อนมาที่วันที่27
อืม อืม
นี้ครับผมก็เหมือนกับเป็นการให้ของขวัญแฟนๆครับผม
แล้วอย่างหน้าพารากอนล่ะคะที่เราไปแอบ หมุนตัวถ่ายรูปมา
อ๋ออันนั้นก็เป็นโปรเจกต์ของทางบ้านผมเองฮะคือเขาเป็นเปิด
อืม
donate ให้ทุกคน donate เข้ามาแล้วก็จะมีของกลับไปแล้วเขาจะเอาเงิน donate ไปขึ้นจอ LED อีกทั้งยังเอาไปสร้างห้องสมุดในจังหวัดอุบลครับผมที่เขาขาดแคลนใช่ครับผมไปทำบุญนะ
อืม
ถือว่าเป็นปีดีๆปีหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นปีวันเกิดที่ผมคิดว่าน่าจดจำที่สุดแหละ
อืมหลังจากนี้แฟนๆจะชวนมามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มีครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีอีกแฟนมีตหนึ่งเป็น fan meeting ออนไลน์ครับผมชื่อว่าบุ๋นเปรม is Real
อืม
ที่จัดขึ้นในวันที่ 18 เมษายนนี้ตอนนี้ก็ขายบัตรอยู่ครับผม
อืมซ้อมอะไรไปถึงไหนแล้วครับเป้
ตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับผม <laughs> คือตอนนี้โฟกัสตอนนี้
เอาวันนี้ให้จบ
เออเอาตรงนี้ให้จบก่อน
งานนี้ก่อน ครับผม
ค่ะส่วนวันนี้พี่บุ๋นก็มาด้วยป่ะคะ
วันนี้
พี่บุญออก
ยัง <laughs> ถามใครคะ
มาไหมคะเขาบอกว่าเขาจะมาป่ะ
<laughs> มาโอ้โหพี่บุญลงทวิตเตอร์ไปตั้งขนาดนั้นครับผมตั้งแต่ตอน8 โมง 9 โมงอ่ะ ซึ่งอะไรนะเขาบอกว่าเหนื่อยไหมคนดีแคปชั่นทวิตเตอร์โอ้โหคงไม่มีใครรู้เลยมั้งว่าพี่บุญไม่มาหรือมาเนี่ย
เออ เออใจชื้นขึ้นไหมคะพอแบบว่ามีพี่มาพี่บุ๋น
จริงๆก็ดีใจครับผมเพราะว่าพี่บุญคือเขาเป็นคนที่เริ่มต้นมากับเราด้วยเป็น partner ที่แบบผมสนิทด้วยที่สุดในการทำงานของผมแหละก็ดีใจที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ เป็น fan meet ครั้งแรกของผมด้วยครับผม
วันนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตสักลำดับที่เท่าไหร่ดีคะ
จริงๆก็ไม่กล้าหวังอะไรมากครับวันนี้แบบ
แต่ถ้าหนึ่งก็ดีเนาะ
ถ้าหนึ่งก็ดีครับผมใช่
โอเคสุดท้ายค่ะอ่ะฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผม ก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ซื้อบัตรเข้ามาดูเปรม The Journey นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบ on ground หรือว่าจะเป็นรอบ online ticket นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มาครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมยังไงก็ผมรู้ว่าทุกคนแบบอาจจะติดธุระบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจแล้วผมก็ยินดีว่าพวกคุณแบบ ยังไงก็รักผมแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไงพวกคุณก็แบบรักผมแต่อาจจะแบบมาไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็รับรู้ได้ถึงตรงนั้น
ผมก็รักพวกคุณค่ะ
ผมก็รักพวกคุณครับ
เออโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ